สวัสดีครับ วันนี้มาพบลุงอ้วน 789 Channel นะครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูงานติดตั้งจอ Android ในรถ BENZ S-Class นะ เป็นรุ่น W140 เป็นตัวใหญ่เลยตัวนี้เป็น S600 พวงมาลัยซ้ายด้วยวันนี้นะลุงอ้วนจะพามาดูวิธีการติดตั้งนะเขาใส่จอ 10 นิ้วเนี่ยเขาใส่ยังไงนะใครที่ใช้อยู่ก็ถ้าอยากติดจอ Android ก็ต้องดูตามลุงอ้วนดูนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะช่างเขาก็เริ่มถอดละ ตำแหน่งที่เราจะติดตั้งเนี่ยจะติดตรงเก๊ะใส่ของด้านบนเนี่ยเลยตำแหน่งแอร์ขึ้นมาเนี่ยนะลุงอ้วน speed นิดนึงเราจะติดจอ Android ไว้ตรงนี้เราจะบิ้วหน้ากากเพื่อมาใส่ตำแหน่งที่จุดที่เขามีให้ งาน built-in หน้ากากเนี่ยต้องเป็นช่างเฉพาะทางนะลุงอ้วนต้องบอกว่าอย่างนี้ใครที่สนใจก็สามารถทักหาลุงอ้วนได้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องจอกันนะเป็นจอ Android 1K นะขนาด 10 นิ้วจอขนาดใหญ่เลยพร้อมกล้องบันทึกหน้าหลังเป็นกล้อง Android ด้วย นะ เป็นกล้องถอยในตัวความละเอียดสูงมากตัวนี้เป็นระบบ AHD ทำหน้าที่เป็นกล้องบันทึกแล้วก็เป็นกล้องถอยในตัวเดี๋ยวตามลุงอ้วนมาดูงาน Built-in ช่างเขาสร้างโครงขึ้นมาเรียบร้อยทำจากวัสดุที่เป็นไม้แล้วก็งานเรซินเสริมเข้ามาพร้อมมีการโป๊สีเพื่อให้มันเรียบเนียนนะลุงอ้วนให้ดูชัดๆก่อน หลังจากนั้นก็มาแต่งเข้ารูปอีกรอบจุดไหนที่ไม่สมบูรณ์ก็ทำเพิ่มเสริมเพิ่มเข้าไปนะเพื่อให้มันเรียบร้อยก่อนที่จะเอาไปขัดแล้วหุ้มอีกทีหนึ่ง หลังจากหุ้มเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นงานที่เสร็จสมบูรณ์ นะรูปทรงก็จะ ประมาณนี้ส่วนรูด้านข้างเราเอาไว้สำหรับยึดตัว body ของวิทยุให้เข้ากับโครงนะเดี๋ยวลุงอ้วนตั้งให้ดูว่ามันอยู่ท่าไหน รูปทรง สวยงามใช้ได้ใช้ได้นะ นี่เลยตำแหน่งที่จะวางก็จะวางลักษณะนี้เติมขาเหล็กเพิ่มขาเหล็กเพื่อรองรับการยึดจอให้มันแข็งแรงยึดเฟรมให้มันแข็งแรงหลังจากยึดกรอบหน้ากากเรียบร้อยแล้วนะก็มาจัดระเบียบของสาย นะจัดระเบียบสายลำโพงสายสัญญาณสายกล้องให้เรียบร้อยก่อนที่จะ ยึดจอ Android เข้าไปอีกทีหนึ่งนะจอ Android เป็นขั้นตอน สุดท้ายที่เราจะติดตั้งเข้าไป เดี๋ยวลุงอ้วนพาไปดูตำแหน่งติดตั้งกล้องมองหลังนะเนื่องจากรถรุ่นนี้เนี่ย ที่ยกเปิดฝาท้ายเขาค่อนข้างเล็ก ต้องมีเสริมฐานนิดหน่อย นะเพื่อให้มีตำแหน่งรับกล้องให้มากขึ้น นะดูตำแหน่งกล้องเลย เดี๋ยวลุงอ้วนพาไปดู เขาติดตั้งเสร็จแล้วมันมีลักษณะเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวตามลุงอ้วนไปดู นะเป็น BENZ S600 เป็น S-Class เลยตัวนี้ตัวท็อปสุด มาดูกันชัดๆเลย หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เก็บงานเรียบร้อยนะมุมมองชัดเจนนะรูปทรงสวยงามนะแล้วก็ที่สำคัญคือแข็งแรงด้วย นะไม่กองแกงไม่มีแบบเอียดอาร์ตนะ มุมมองชัดเจนนะเป็นจอขนาด 10 นิ้วนะกล้องหลังก็ชัดมากนะสำหรับคนที่อยากได้แบบนี้ก็ติดต่อลุงอ้วนมาได้เลยนะ งาน built-in จอ ใน BENZ S-Class นะ W140 นะกล้องหลังชัดๆนะเป็นกล้องบันทึกในตัวด้วยตัวนี้เป็นกล้อง Android นะชัดเจนลุงอ้วนถ่ายให้ดูชัดๆมุมมองไกลๆ นะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลัง หรือว่าดูทีวี ดู YouTube ตัวนี้เนี่ยรับประกันเลยชัดเจนมาก จอเป็นความละเอียดสูงด้วยมีสเปคให้เลือกหลายอย่างนะ โอเคเรียบร้อยนะใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วยนะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามนะโอเคขอบคุณมากครับ